เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านราคาถูกๆท่านผู้ชมได้เลือกกันอีกแล้วครับ หลังนี้ครับ ราคาเพียง สี่แสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเอง มีเนื้อที่ แปดสิบเอ็ด ตารางวาครับ ติดถนนคอนกรีตอยู่ในชุมชน ไม่เปี่ยวไม่ร้างนะครับ ห่างจากธนาคารออมสินเพียงแค่ หนึ่งจุดแปด กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ ห่างจากซุปเปอร์ไฮเวย์แค่ สาม กิโลนะครับ แปลงนี้นะครับ ห่างจากที่ว่าการอำเภอ เจ็ด กิโลเมตรนะครับ มีพิกัด จี พี เอส ให้ด้วยนะครับ สามารถเปิดดูระยะทางดูทำเลที่แน่นอนก่อนได้ครับ เปิดเข้าไปดูได้ครับ ถ้าหาพิกัดไม่เจอนะครับ กดที่ชื่อคลิปครับ หรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้นะครับ มีเพื่อนบ้านครับ ตรงหน้าแปลงนี่มีไฟส่องสว่างให้ด้วยครับ ไฟทางหลวงให้ด้วย คุ้มๆครับ แปลงนี้ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดติดตามให้เราด้วยนะครับ มาชี้เป้า บ้านสวยๆ ทำเลดีๆ ราคาถูกๆ ให้ได้เลือกกันเป็นประจำทุกวันนะครับ แปลงนี้ก็ แปดสิบเอ็ด ตารางวาครับ ขายถูก สี่แสนเก้าหมื่น บาท รวมโอนให้เลย สนใจก็ไปดูสถานที่จริงกันได้ครับ นัดหมายกับเจ้าของก่อนออกเดินทางนะครับ จะได้ไม่คลาดกันนะครับ ทำเลอำเภอห้างฉัตรครับ แปลงนี้จังหวัดลำปางครับ ใครหาบ้านโซนนี้อยู่ก็ติดต่อทักกันเข้าไปได้ครับ ลองดูกันได้นะครับ ราคาไม่แพง ก็รีโนเวทปรับปรุงกันนิดหน่อยนะครับ ก็สามารถอยู่ได้เลย ตอนนี้เราก็รีวิวดูกันรอบๆก่อนนะครับ สภาพรอบๆตัวบ้านนะครับ ชายคาหลังคาเป็นโครงสร้างไม้ครับ ก่ออิฐนะครับ ก่ออิฐโชว์ครับ ครับ ปรุงทาสีนิดหน่อยสวยเลย มีพื้นที่กว้างๆนะครับ พิกัดที่ดินนะครับ พิกัด จี พี เอส อยู่ใต้คลิปเลยครับ ติดทางหลักเลย ท่านใดสนใจก็ติดต่อเจ้าของได้นะครับ ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางครับ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ